สวัสดีครับพี่น้อง ทุกคน พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตอนเย็นๆมื้อนี้ ก็ยังฝนนี่ตกแล้วพี่น้อง ก็เลย ถือโอกาส มาถ่ายคลิป อันนี้ผมให้อาหารลูกอ๊อดได้ ลูกอ๊อดผมมาม่ามื้อเว้นนี่ เอาเทลงแล้วประมาณสักสิบโมงนี่นะครับน้องสิบเอ็ดโมงสิบโมงกว่านี่เทไว้นะครับ เทไว้เพื่อมาอนุบาลเพื่อให้เป็นลูกกบนะครับ บ่อนี่ บ่อนี่มัน ประมาณสองหมื่นตัวนะครับ โดยเฉลี่ย สองหมื่นตัว สองหมื่นห้าพัน ไม่เกินนี้นะครับ บ่อนี่ ก็เลยมาเบิ่งเขากินอาหารนะครับ อาหารนี่ถือว่าอาหารมื้อแรกเนาะครับ มื้อแรกของลูกอ๊อดที่เริ่ม อนุบาลนะครับที่มาห้องอนุบาลมื้อแรกนะครับ ให้ยาจักหน่อยนะครับผสมยา แก้แบคทีเรียจักหน่อยนะครับ แก้แบคทีเรีย แก้ขาแดง แก้ ท้องอืดท้องบวมนะครับนี่อยู่อันเดียวกันนะครับ ยาเดียวเก่ายาเก่าเด้อพี่น้อง อันนี้คงจะ โทรมาถามก็ได้พี่น้องว่ายาอีหยังนะครับ กินแล้วร่างกายเขาสิแข็งแรงสดชื่นนะครับบ่เหงานะครับ ชุดนี้ผมมาลง ไอผสมกันกับชุดก้อนนะครับ ชุดก้อนผมมาขึ้นไปอนุบาลเป็นลูกกบแล้วเป็นลูกกบแล้วนะครับ มันห่างแล้วผมก็เลยลงน้ำกันนะครับ นี่ เอาลูกอ๊อดมาลงน้ำอยู่ในบ่อนี่น้ำกันนะครับมาเลี้ยงน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาพร้อมกันมันนี่ อีกสามมือตักออกนะเขาเริ่มขึ้นอีกแล้ว ไดโนเสาร์นะครับ ขึ้นไวๆพี่น้อง แป๊บเดียวขึ้นนะครับ นี่การอนุบาลลูกอ๊อดนี่ การเท่าไรลูกอ๊อดมาดี แข็งแรงดีมากเห็ดข้าวเดียวมันก็ตามมันเป็นลูกกบให้เฮาได้นะพี่น้อง เราก็ต้องเบิ่งสะก้อนล่ะ ถ้าลูกอ๊อดเกิด ได้สายพันธุ์ได้น้องมาบ่ดีครับมันก็อีกสักหนึ่งเป็นเรื่องหนึ่งเลยครับ ต้องเบิ่ง ผู้คนเลี้ยงซะก่อน น่าเชื่อถือขนาดไหน ฝีมือเหนือชั้นขนาดไหนนะครับ อันนี้ของผมเบียวของอาจารย์ผมมาดอกนี่ อันนี้ชุดแรกเลยพี่น้องมันของก็ขึ้น ผมตักขึ้นไปหมู่บ้าน ผมตักขึ้นไปหมู่บ้านนี่ชุดแรกนี่ วันนี้มันเป็นตัวละแล้วมูนี่มันตักบุหมด นะครับเป็นลูกอ๊อดมันเป็น ไดโนเสาร์อยู่ของเขาก็ขึ้นมานี่นะครับ ขึ้นกับหางสัตว์ตัดหางไว้ไว้พี่น้องมันห่อนแดด นี่ แป๊บเดียวนะครับนี่นะครับ พี่น้องเห็นบ่ ไดโนเสาร์กำลังเข่าแถวกันฟาดอยู่นี่ครับ เขาไปเพิ่นเขาไปใกล้เพิ่นไว้ได้เนี่ยเขาไปก็เต้น สู้วัดออกนะครับพี่น้อง ก็เลยสู้หมอไกลๆนะครับสู้หมดล่ะ โอ้ บ่อนี่หาคูณแปดเด้อพี่น้อง ผมใส่จากสี่หมื่นก็ได้เด้อพี่น้องแต่ผมใส่แค่สองหมื่น พอบ่อข้างหลังผมใส่สี่หมื่นนะครับแบ่งอะแบ่งครึ่งให้เป็นบ่อแปดนะครับ ใส่บ่อละสองหมื่นนะครับ <coughs> เลี้ยงได้สบายสบายพี่น้อง บ่แน่นนะครับพอดีซ้ำนี่ ประหยัดพื้นที่ก็ ย่ามมันขึ้นแล้วก็ตักง่ายนะครับ ประหยัดทุน ประหยัดทุนในการ ลงทุนนะครับ ประหยัดทุกอย่างประหยัดพื้นที่ ประหยัดเวลานำกันในการให้อาหารนะครับ อืม ให้อาหารเย็นๆน้ำแรง บรรยากาศแบบนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งอีกบ่อหนึ่งพี่น้องไปเบิ้งอีกบ่อหนึ่ง อันนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับนี่ที่แรกผมใส่หกหมื่นนะครับ บัดผมเลยมันตักออก พอมันหนาโพดผมว่ามันแน่นโพดก็เลยมันตักออก ออกบ่อนี่ สิบแปดโลบ่อบุญสิบแปดโลนะครับโดยประมาณนะครับ เมื่อเป็นสามสิบหกโลประมาณสองหมื่นนะครับ ตักนี่ออกหมื่นหนึ่งหันหมื่นหนึ่งนะครับ ต้องไปใส่บ่อพุ่นนะพี่น้องบ่อที่เขาเบิ่งมาสักครู่นี่ นะครับมาเบิ่งเขากิน นี่ ขุนเด้พี่น้องนี่มันมันหลายมันหนาขุนเลย ผมกำลังเปลี่ยนน้ำเขาอยู่ เห็นมันน้ำไหลจากกัน ล่นออกของคันแท้พี่น้องนี่เห็นป่ะล่น ออกว่าท่าน เพีย ไหลจากจากอยู่พี่น้องน้ำเขียวโยงเลยขี่มัน หรือฝ่าไทยออกให้เขานะครับ ให้เขา เห็นได้อยู่น้ำดีๆเย็นๆใสๆนะครับ ที่ไทยจะโดนเถือบอยู่พี่น้อง น้ำสะอาดน้ำใสดีเขาอยู่ดีนะครับ เขาจะเริ่มเติบโตเร็วนะครับ ข้าวเดียวก็เป็นลูกอดเป็นลูกกบให้เฮานะครับ เพิ่งกันแท้ผมพี่น้องกันแท้หน่อยหน่อยนึง ที่แรกง่ายอยู่ได้ไปหน่อยโลกหน่อยโลกน้ำสูงขึ้นมานะครับ นี่เบิ่งใกล้ๆเขาครับ บ่ทันให้หลายปานใดนี่ หมดสี่ถ้วยนะครับ ถ้วยขนาดกลาง อาหารบ่ทันให้หลาย ถ้าให้หลายเดี๋ยวอืดท้องนะครับเพราะว่าเขาเอามาใหม่ นะครับ ให้ประมาณเครื่องหนึ่งของปกตินะครับ มื้อละแปดถ้วยมื้อมื้อละหกถ้วย นี่มันแรงอยู่แปดถ้วยพอดีให้เศร้าให้ให้ให้แค่เศร้าก็แรงกับพ่อพี่น้อง ยังขึ้นมาต้องมาให้ดอก พอเขาว่ากัดกันพอชุดแรกเขาว่ากัดบ่ยั้งกัน ขึ้นมาดีๆอยู่ บ่เสียหายบันไดนะครับบ่มีตายตายนิดเดียวครับ ตายบ่ถึงเปอร์เซ็นต์บ่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับตาย ชุดแรกนะครับนี่ก็ชุดที่สองเก่า นี่ ชัดเจนไหมพี่น้องน้ำมันสิ คุณยังไงแต่ก็เริ่มใสแล้ว แต่เขามีแร่ธาตุอาหารดีนะพี่น้องข้างล่าง มีดิน มีสารอาหารนะครับ สำหรับลูกอ๊อดโดยเฉพาะนะครับ นี่ก็สองหมื่นนะครับ อันนั้นก็สองหมื่นนะครับบ่อหนึ่ง สี่คูณหานะครับโดยประมาณนะครับผมผมกล่าวเป็นบ่อแฝดนะครับ ปกติเป็นบ่อเดียวหมดพี่น้องผมเลยผ่ามากั้นไว้กลางนี่ ย่ำตักก็ตักไงนะครับย่ำตักก็ขึ้นนะครับ เอาตอนเย็นนี่ก็เอาตอนนี้เด้อพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้ไว้อย่าลืมสับตะไคร้เด้อพี่น้อง กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ